ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้ช่องครูกวาง ชาแนลนะคะนำเสนออักษรกลางค่ะ ซึ่งอักษรกลางจะมี9ตัวนะคะ พยัญชนะ 9 ตัวนะคะกอไก่ จอจานดอชดาตอประตัก ดอเด็กตอเต่าใบไม้นะคะปอปลาแล้วก็ออ่างค่ะ ทีนี้ผันได้ครบทั้ง 5 เสียงเลยนะคะ ก็คือเสียงสามัญเสียงเอก เสียงโท เสียงตรี เสียงจัตวาค่ะมาดูตัวอย่างคำแรกเลยนะคะคำว่า ไกลนะคะ ไกลก็คือออกเสียงสามัญไกลไก่ใกล้ไกลไก่นะกลางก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 าง จาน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  เตาเต่าเต้าเต้าเต๋า ใบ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  ปาป่าป้าป้าป๋า แปงแปงแป้งแป้งแปง อ่าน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 นะคะ อักษรกลางก็มีทั้งพยัญชนะทั้งหมด 9 ตัวนะคะ ในการผันได้ 5 เสียงเลยนะคะ ไม้เอกออกเสียงไม้เอก ไม้โทอ่านออกเสียงเป็นไม้โท ไม้ตรีออกเสียงเป็นไม้ตรี ไม้จัตวาก็อ่านออกเสียงเป็นไม้จัตวา เสียงจัตวานะคะ สามัญนะสามัญก็คือไม่มีรูปนะคะ เช่น ไก่กลาง จาน เตา ใบ ปลา แปง อ่านนะคะนี่เสียงสามัญนะคะ ก็จะไม่มีรูปไม้เอกไม้โทไม้ตรีไม้จัตวานะคะ ส่วนไม้เอกอ่านออกเสียงเป็นไม้เอกเลยนะคะ ตรงเลยนะคะ ไม้โท อ่านออกเสียงเป็นไม้โท ไม้ตรีก็อ่านออกเสียงเป็นไม้ตรี ส่วนไม้จัตวาก็อ่านออกเสียงเป็นจัตวานะคะวันนี้อักษรกลางนะคะช่องครูกวางชาแนลก็ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะคะ สวัสดีค่ะ